สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งนี่ น่าจะปวดหัวกันไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ ไหนจะ HEV PHEV แล้วก็ EV อีก โอ้โห ตัวย่อมันเยอะแยะไปหมดเลย แล้วตกลงว่าไอ้รถแต่ละแบบเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วแบบไหนล่ะที่มันจะเหมาะกับเรามากที่สุด วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คือผมไปเจอคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากในพันทิปครับ เป็นคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้เหมือนกัน ว่าสรุปแล้ว PHEV กับ HEV เนี่ยแบบไหนมันประหยัดกว่ากันแน่ เออ ซึ่งนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย ที่จะทำให้เราเข้าใจรถแต่ละประเภทได้ชัดเจนขึ้น เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนั้นได้เนี่ย ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ไอ้เจ้าตัวย่อ 3 ตัวนี้ HEV PHEV และ EV มันต่างกันยังไงกันแน่ เริ่มกันที่ตัวแรกที่คุ้นหูที่สุดเลย HEV หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ารถไฮบริดนั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นรถที่มีเครื่องยนต์สันดาปเป็นหลัก แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเสริมอีกแรงหนึ่งทำให้มันประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะเลย จุดเด่นที่สุดของมันเลยนะ คือเราไม่ต้องไปวุ่นวายเสียบปลั๊กชาร์จไฟเลยครับ รถมันจะชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่เองตอนที่เราเบรกหรือว่าตอนที่ชะลอรถ ต่อมาขยับขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งครับ PHEV หรือ Plug-in Hybrid ตัวนี้จะล้ำขึ้นมาอีกหน่อย คือแบตเตอรี่จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ตามชื่อเลยครับ เราสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟที่บ้านได้ทำให้มันวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้เลยนะ ในระยะทางสั้นๆ อย่างเช่น ขับไปทำงานในเมืองสัก 50-100 โลนี่สบายๆเลย แต่ถ้าต้องเดินทางไกลๆล่ะ ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะมันยังมีเครื่องยนต์น้ำมันอยู่ หมดปัญหาเรื่องหาที่ชาร์จไปได้เลย และสุดท้ายครับ พระเอกของยุคนี้เลย EV หรือรถยนต์ไฟฟ้า 100%นั่นเองครับ คันนี้จะไม่มีเครื่องยนต์น้ำมันมาให้วุ่นวายใจอีกต่อไป ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนๆจากแบตเตอรี่เลย แน่นอนว่าไม่มีท่อไอเสีย ก็ไม่มีมลพิษ เป็นมิตรต่อโลกที่สุดใน 3 แบบนี้แล้วครับ อ่ะ ดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ จะเห็นว่าทั้ง HEV และ PHEV เนี่ยยังมีเครื่องยนต์กับมอเตอร์ทำงานคู่กันอยู่ แต่จุดต่างสำคัญคือเรื่องการชาร์จไฟนี่แหละครับ HEV เนี่ยชาร์จไฟจากภายนอกไม่ได้เลย ส่วน PHEV กับ EV นี่ต้องเสียบปลั๊กเท่านั้นทำให้ PHEV วิ่งเป็นไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า HEV เยอะเลยครับ เอาละ พอเข้าใจพื้นฐานของรถแต่ละแบบแล้ว ทีนี้มาเข้าเรื่องสำคัญเลย เรื่องเงินเงินทองทองว่ากันถึงค่าใช้จ่ายในการใช้งานจริง ๆ ในชีวิตประจำวันเลยดีกว่า ว่ามันต่างกันแค่ไหน นี่เลยครับ ผมไปเจอคำถามจากบล็อกเกอร์ท่านหนึ่ง ที่ใช้รถ PHEV จริง ๆ นะ เขาตั้งคำถามนี้น่าสนใจมาก เขาสงสัยว่า ถ้าเกิดวันไหนแบตหมด ลืมชาร์จไฟมา แล้วรถ PHEV มันต้องวิ่งด้วยโหมดไฮบริดอย่างเดียวเนี่ย มันจะยังประหยัดกว่ารถน้ำมันคันเก่าของเขาหรือเปล่า เออ เป็นคำถามที่คนใช้ PHEV หลายคนน่าจะอยากรู้เหมือนกันนะ และเขาก็ไปทดลองขับมาให้ดูจริง ๆ เลยครับ ในสภาพการจราจรแบบกรุงเทพบ้านเรานี่แหละ ผลที่ได้ก็คือ เมื่อรถ PHEV แบตหมด แล้ววิ่งในโหมดไฮบริดค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 2.29 บาทต่อกิโลเมตรครับ เป็นตัวเลขที่มาจากประสบการณ์จริงเลย
พอเราเอาตัวเลขมาเทียบกันบนกราฟแบบนี้นะครับ โอ้โห ภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลย จะเห็นเลยว่ารถ HEV เนี่ยประหยัดโดดเด่นมาก อยู่ที่ประมาณ 1.39 บาทต่อกิโลเมตรเท่านั้นเอง ในขณะที่ PHEV ในโหมดไฮบริดหรือก็คือตอนที่เราไม่ได้ชาร์จไฟมาเนี่ย ก็ประหยัดกว่ารถน้ำมันทั่วไปแค่นิดเดียวจริง ๆ
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ พอเราเอารถ EV ที่ชาร์จไฟจากที่บ้านมาเทียบด้วยเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตร มันจะเหลือแค่ประมาณ 1 บาทเท่านั้นเองครับ โอ้โห คือมันถูกกว่าการขับ PHEV ที่วิ่งด้วยน้ำมันเกินกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ นี่แหละครับ คือข้อพิสูจน์เลยว่าการใช้ไฟฟ้าล้วนๆมันประหยัดขนาดไหน เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันยังไม่จบแค่ค่าวิ่งนะ ยังมีอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วหลายคนก็อาจจะคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือ ราคาขายต่อครับ ข้อมูลจากตลาดรถมือสองนี่ บอกเลยว่าน่าตกใจเหมือนกันนะ ตัวเลขมันฟ้องชัดเลยว่าแค่ปีแรกปีเดียว มูลค่าของรถ EV อาจจะหายไปถึง 40%ตามมาด้วย PHEV ที่หายไป 30%แต่ในขณะที่รถ HEV เนี่ยมูลค่าลดลงไปแค่ 15%เท่านั้นเองครับ ต่างกันเยอะมากเลยนะ เรื่องนี้มีผู้เชี่ยวชาญจากตลาดรถมือสองเขาให้ความเห็นไว้น่าสนใจเลยครับ เขาบอกว่าที่รถ HEV มือสองราคามันแข็งที่สุดเนี่ยก็เพราะว่าลูกค้ามีความเชื่อมั่นมากกว่านั่นเองครับ มันก็สมเหตุสมผลนะ เพราะเทคโนโลยีไฮบริดมันอยู่ในตลาดมานานแล้ว มันพิสูจน์ตัวเองมาเยอะจนคนมั่นใจแล้วนั่นเอง
เอาล่ะครับ พอเรามีข้อมูลครบทุกด้านแล้ว ทั้งเรื่องเทคโนโลยี ค่าใช้จ่ายในการขับขี่ ไปจนถึงราคาขายต่อ ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเลยว่า แล้วรถแบบไหนกันล่ะ ที่จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์การขับขี่ของเรามากที่สุด
เรามาดูไกด์ง่ายๆนี้กันนะครับ ถ้าพฤติกรรมการขับขี่ส่วนใหญ่คือขับในเมืองระยะทางไม่ไกลมาก กลับบ้านทุกวันมีที่ให้ชาร์จไฟ แล้วก็ต้องการความประหยัดแบบสุดๆ EV คือคำตอบเลยครับ แต่ถ้าการขับขี่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นระยะสั้นๆนะ แต่ว่าบางทีก็อยากจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆบ้าง โดยที่ต้องมานั่งกังวลเรื่องสถานีชาร์จ แบบนี้ PHEV จะยืดหยุ่นกว่าเยอะเลยครับ และสุดท้าย ถ้าแค่อยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันกว่ารถคันเดิม แต่ไม่อยากเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานอะไรเลย ไม่ต้องหาที่ชาร์จ ไม่ต้องวุ่นวาย HEV ก็คือตัวเลือกที่ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดแล้วครับ
นอกเหนือจากการตัดสินใจเลือกรถให้เหมาะกับตัวเราแล้วเนี่ย การมองภาพใหญ่ว่าทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยกำลังจะไปทางไหน ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
คือตอนนี้นโยบายระดับประเทศเนี่ยเขากำลังผลักดันเรื่องนี้กันแบบเต็มที่เลยนะครับ จากงานวิจัยของสถาบันอย่าง TDRI เนี่ยจะเห็นเลยว่า รัฐบาลตั้งเป้าไว้ชัดเจนมากว่าจะผลักดันให้ประเทศไทยกลายเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไร้มลพิษ หรือ ZEV ที่สำคัญของโลกให้ได้เลยภายในปี 2578 และทั้งหมดนี้ครับ มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมากๆเลยนะว่า ในเมื่อทิศทางของทั้งประเทศกำลังมุ่งหน้าไปสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มตัวขนาดนี้ การตัดสินใจเลือกรถคันต่อไปของเรา มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่ขึ้นเยอะเลย แล้วรถคันต่อไปของพวกเราจะเป็นแบบไหนกันครับ